อย่ามีแฟนเลยน้อง ตัวเธอยังเด็กนัก มีพี่ไว้ก็พอ จะดูแลไม่ให้เหงาใจเลยสักพัก อย่ามีแฟนเลยน้อง มีพี่ไว้รับทรัพย์ จะพาไปชิลทุกคืน ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวพี่จัดให้เลย Yeah, yo, อย่าใจร้อนนะน้อง เดี๋ยวพี่จะแดกโชว์ เลิกกินแสงโสม ตอนนี้จิบ Double Black Show บอกไว้เลยตัวพี่มันพรีเมียม ยิ่งกว่า Apple 17 Pro Max โคตรเท่เนียนๆ ไล่ละน้องจิบเบียร์ลีโอไปทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้ขี้โม้ แต่นั่งตรงนี้มานานจนชิน น้องยังตามหาความรักแท้ แต่โดนหลอกไปเรื่อย ก็เด็กเมื่อวานซืน ถ้ายังเหงาอยู่เดี๋ยวชวนกลับ ไปแดกเหล้ากับพี่ยามตื่น พี่ไม่รับแบบพาร์ตไทม์นะน้อง พี่รับเฉพาะแบบค้างคืนได้ เห็นน้องลุกขึ้นเต้นเอวบางร่างบาง ให้มันได้เลย ทำพี่แทบจะวางแก้วไม่ลง ใจมันสั่นตั้งแต่ตอนที่สบตา จากอำมหิตกลายเป็นแมวเหมียวในพริบตา อย่ามีแฟนเลยน้อง ตัวเธอยังเด็กนัก มีพี่ไว้ก็พอ จะดูแลไม่ให้เหงาใจเลยสักพัก อย่ามีแฟนเลยน้อง มีพี่ไว้รับทรัพย์ จะพาไปชิลทุกคืน ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวพี่จัดให้เลย Yeah เริ่มเข้าประชิดชนแก้วอีกนิด คุยกันตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 2 แบบติดดิด ตัวพี่หมูเต็มที่และชวนไปกินข้าวต้มต่อ แต่เธอบอกว่าแฟนจะมารับ โอ้ยตายแน่พอ ฉันเริ่มหน้านิ่งตัวตรง แต่ต้องทำสุภาพบุรุษไว้ก่อน เมื่อไรที่แฟนเธอไม่รัก ให้โทรหาพี่เลย เดี๋ยวพี่ขับรถไปจอดรับ เพราะเธอน่ารัก อย่ามีแฟนเลยนะ อย่าให้ใครมาทำให้เสียใจเลยนะ มีพี่อยู่ตรงนี้ พร้อมจะดูแลทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งชาติ แต่อย่ามีแฟนเลยน้อง ตัวเธอยังเด็กนัก มีพี่ไว้ก็พอ จะดูแลไม่ให้เหงาใจเลยสักพัก อย่ามีแฟนเลยน้อง มีพี่ไว้รับทรัพย์ จะพาไปชิลทุกคืน ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวพี่จัดให้เลย